เอาละครับท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง วัยรุ่นกินมาม่านะครับเหมือนเดิมนะครับก็ เดี๋ยวขอมาย้ำ EP 2เลยแล้วกันนะครับกับมาจองเวภาค1เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ
可以看到你的牌了哦。
ผมขอเริ่มต้นที่50 บาทแล้วกัน
快一点吧，我等的花都谢了。
ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ในค่าย PG กันเหมือนเดิมนะครับ กับทุน 10,000 บาทเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าวันนี้มันจะจ่ายดีหรือเปล่า
二条，
อ่ะสวย5แถวมา
五条，二条，
โอเคนะครับ
二条，
เส้นทางแห่งมาจงเวนะผมว่าภาค1มันน่าจะเข้าดีกว่าภาค2นะ แต่ว่าภาค2นะครับเวลามันเข้านะครับมันก็ไหลดีเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ขอสัก 5,000 พอแล้วกันนะครับเป็น 15,000 เมื่อวานผมก็ทำลงไปนะครับเป็นระบบออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดออโต้สัก20แล้วกันนะครับเผื่อว่ามันจะเข้าดี
五条，
ฝากเพื่อนๆนะครับก็กดถูกใจกดติดตามกด
二条，
Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
五条，
นะครับให้ได้ทำคลิป ดีๆแบบนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ
东园一点红，
ขอแบบเต็มแผงสักทีนะครับเต็มแผงเลย
东园一点红，五条，
อื้อหือ
东园一点红，
มา2ตัวนะ
东园一点
มา2ตัวนะไม่มา3ตัว ปิดออโต้แล้ว ไม่มา
五条，二条，
หวังเจ๊กไปปัง มาหรือเปล่า โอ้ไม่มาเลย โดนไป 1,500 แล้วนะครับ 1,500 แล้ว
五条，五条。
แม่มา2ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเอาอีกสัก50บาทเอ้ย50หมุนแล้วกัน50บาทเหมือนเดิม ขอแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็ไหลยาวๆ
全中。东园一点红。
แหมเกือบจะลงมาแล้วนะเกือบจะลงมาแล้ว
二条。
สวย สวยเหมือนเดิม เหมือนเดิมจะ9นาทีอีกหรือเปล่านะครับ ยาวไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเปิดออโต้หน่อยละกัน
五条，二条。
สวย
东园一点红。五条。东园一点红。东园一点红。
ขาดอีกตัวตลอดเลยนะครับให้ตื่นเต้น ให้ตื่นเต้นตลอด ไม่มาเลย
二条。
เดี๋ยวปรับเบ็ดละ100ดีกว่านะครับ เหมือนมีอะไรมากระซิบข้างหูนะครับ อ่ะเดี๋ยวละ100แล้วกัน นะครับ50
让我吃一个嘛。
โอ้ยเดี๋ยวปิดออโต้ก่อนนะครับ บอกไว้เลยนะครับถ้าเข้า เบ็ดละ100นี่สะเทือนถึง PG เลยนะ PG นี่สะเทือนนะ อุ้ย อีกแค่นิดเดียวนะครับ ก็ step ใคร step มันนะครับผมก็ค่อยๆ50แล้วก็100นะครับค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกัน ตาม ใครที่ทุนน้อยนะครับก็เล่นน้อยๆไปแล้วกัน ไม่ว่ากัน อุ้ย ไหลหรือเปล่า โอ้โห2ตัว2ตัวเอง
二条。
มา อุ้ย2ตัวอีกแล้วเนี่ย มาอีกหรือเปล่า ขอรอบเดียวพอ
东园一点红。
ขอ รอบเดียวพอมาจงเว
东园一点红。
ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามแล้วกันนะครับถ้าได้ก็คือเลิกเลย ถ้าเสียก็คือ ก็เลิกเหมือนกันนะครับ ตาม อุ้ย เกือบลงแล้ว
五条。
2ตัวแล้วขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ขอหนึ่งรอบก็ยังดี โอ้ไม่มาแล้ว นะครับแต่ถ้าหมด 10,000 นี้ก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบ็ด เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆก่อน500เลยแล้วกัน นะครับ50หมุนแล้วกัน ก็มาดูกัน อันเนี้ย มาหรือเปล่า500เลยนะเนี่ย ถ้าวันนี้ก็ถ้าไม่ได้กำไรอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ในช่องวัยรุ่นกินมาม่าเหมือนเดิมนี่ครับ ก็เดี๋ยวถอนไปสัก6 บาทแล้วกันไปซื้อมาม่ากิน
东园一点红。八万
มา
红中，
มา400
三倍，八万，两倍，哈哈，全中，三倍。
เหลือ300สุดท้าย มันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับ30
两倍
10 บาท อ่ะ3 บาท
五条，二条，两倍，白板，三倍
อ้าวเบ็ด3 บาทเลยครับโอ้โห มาเข้าตอนเบ็ด3 บาทเลยครับเนี่ย มีปากมีเสียงขึ้นมานะครับ 10,000 เหลือ3 บาท เอ้าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ไม่แน่นะขอครึ่งนึงก็ยังดีนะครับสัก 5,000 ก็ยังดีนะครับโอ้นั่นไงนั่นไง ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับอย่าล้อเล่นกับเบ็ด3 บาทนะครับ
两倍
สวย
四倍
อาจจะได้ฟรีในฟรีนะครับหลายรอบนะครับ
二条，四倍，东园一点红，六倍，两倍，红中，4倍，8万，6倍，2倍。
โอ้โหนะครับโอเค นะครับถือว่า วันนี้โดนมันไปแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลงในช่องผมให้ดูนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ